ผมสวัสดีครับ ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับพอดีได้รับของฝากมาแล้วครับ จากแฟนคลับอยู่จังหวัดน่านนะครับ คนเหนือคนน่าน เห็นลุงเด่นชอบอาหารเมืองก่อนเลยจะฝากเอ่อ น้ำพริกข่าครับน้ำพริกข่าสูตรเมืองน่านมาให้จิ้มนะครับ ก็ น้ำพริกข่ามันก็มีหลายสูตรนะครับผมยังไม่เคยจิ้มสูตรเมืองน่านนะครับแฟนคลับก็เลยส่งมาให้นะครับเดี๋ยวเราจะลองจะลอง เปิดดูหน้าตาของน้ำพริกข่านะครับ น้ำพริกข่า สูตรเมืองน่าน ก็ ถ้าว่ามีน้ำพริกข่าเดี๋ยวผมจะทำงัว งัวน้อยหนึ่งครับ งัวน้อยหนึ่งกินกับน้ำพริกข่า ครับ กินกับน้ำพริกข่ามันก็ แล้วก็มีงัวน้อยหนึ่งจิ้นนึ่งเนี่ยครับ นี่ครับนี่ก็ แต่ว่าซื้อเอ่อ ของกินคนเมืองครับ เอ่อซื้ออย่างก็ หางวัวมาจากลำปางครับยังก็เหลือเกินหนึ่งผมว่านี่ครับ กินกับพวกนี้ได้ครับ จิ้นนึ่งจิ้นต้มเลยนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดู น้ำพริกข่าสูตรเมืองน่านหน้าตาจะเป็นจะได้นอ นี่อ๋อนี่ครับ น้ำพริกข่าอืม ถามว่าทำเองก็บนวัดเอ่อน้องบ่าวบนวัดทำเองไงนะครับ เอ่อของดีรสจัดจ้านของดีเมืองนาหมื่นนะครับแกก็ส่งมาจาก อ่า ตำบลบ่อแก้วอำเภอนาหมื่นจังหวัดน่านนะครับ ครับนี่ส่งมาให้จิ้มดูสองกระปุกนะครับ นี่ครับ ก็เดี๋ยวผมจะจิ้มกับจิ้นนึ่งพอก่อนนะครับ แล้วก็ วันรู้สึกจะวันพฤหัสนะครับ วันพฤหัสบ้านผมจะมีตลาดนัดคลองถมนะครับ ผมก็จะไปซื้องัวน้อยนึงมากินกับน้ำพริกข่าชุดนี้แหละ มันจะเข้ากันดีมาก โดยผมท่องตามน้ำพริกข่าเองนะครับ ครับผมจะจิ้มให้ดูเลยครับ น้ำพริกข่านะเดี๋ยวผมจิ้มนี่ก็ <coughs> เป็นหางวัวนะครับ ต้มมาเรียบร้อยแล้วต้มแต่คืนครับก็ลองหั่นดูสองชิ้นนะครับ เดี๋ยวลองแกะดูหน้าตาของน้ำพริกเผาเอ่อน้ำพริกข่าครับ ครับผมหน้าตาของน้ำพริกข่านะครับ มันก็จะเป็นเอ่อ ประมาณว่าข่าแต่ไม่รู้รสชาติจะเป็นแบบไหนนะครับ มันเป็นอาหารเหนือเวลากินกับจิ้นนึ่งจิ้นต้มพวกนี้ครับ ที่จริงเจ๊ยุทธว่าสักทองสักแก้วกันอ่ะจะเปิงดีนะครับ จิ้มกับน้ำพริกข่าไปเลยกินกับข้าว เดี๋ยวผมนึ่งงัวน้อยมาหม้อกันเลยนะครับ เดี๋ยวชิมมาดูครับ อือหือ รสชาติจะเป็นยังไงเนาะ จริงๆมันต้องกินแมลงเนาะ ชิมดูครับ น้ำพริกข่า สูตรอ่า เมืองน่าน อืม หอมข่า อาจจะบ่มีเครื่องเทศ อืมอร่อยครับ อืมอร่อยเฮ้ยสุขภาพครับ กินกับจิ้นนึ่งหม้ออาหารเลย ครับ น้ำพริกข่ามันกินกับจิ้นนึ่งพวกนี้มันจะกินกับจิ้นงัวนะครับจิ้นวัวจิ้นควายนะ ควายน้อยนึ่งพวกนี้จะอร่อยครับมันจะเข้ากันดีมาก ชิมดูใช้มือเลยครับ อันนี้อันนี้เป็นจิ้นโซนของหางวัว ถ้าเป็นตอนเย็นๆนี่ ใส่เลยครับนี่ ชิมดูกันครับ อืมอร่อยครับ คนจะไปพัดก่อนเพื่อเพื่อให้อายุมันอยู่ในมือ ครับหอมไหมยังหอมคาครับ อืม ครับ ขอบคุณแฟนครับส่งอ่าน้ำพริกข่ามาให้ลุงเด่นจิ้มนะครับเดี๋ยววัน วันพฤหัสผมจะเก็บใส่ตู้เย็นไว้ก่อนวันพฤหัสวันพฤหัสผมจะไปตลาดนัดของผม ไปซื้องัวน้อยมานึ่งครับกินกันน้ำพริกข่าสุดยอดเดี๋ยวรอติดตามด้วยนะครับ